เสียงสองหนึ่งสวัสดีครับตีตีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋อครับ
ครับ
เป็นยังไงกับกิจกรรมวันนี้ครับผม
เป็นยังไงกับกิจกรรมวันนี้ครับผม
ปุ๋ย คือเอาจริงรู้สึกวันนี้สนุกมาก รู้สึกว่า energy ตอนแบบทั้งตอนไลฟ์ทั้งตอนกิจกรรมเนี่ยคือดีมากๆเลยครับ
ใช่
อืม
บอกเลยว่ามีแบบมี lucky fan ด้วยที่มาวันนี้ดูสิบห้าคนครับก็
อืม
แบบมีเสียงตอบรับมี react ทุกอย่างสนุกมาก
อืม อืมยังไงคะเมื่อกี้เห็นมีเล่นกงเล่นเกมกับแฟนๆด้วย
อ่าใช่ฮะ
อ่าใช่ครับ
อืม
ก็จะเป็นจะเป็นเกมแบบต่อคำทายคำแบบสมมุติว่าวันนี้หมวดหมู่ของเล่นอะไรเงี้ย
ต่อคำใช่
อืม
เราจะเป็นแบบเออรถไถนาอะไรแบบนี้ไม่
อ่ะ ฮะ ไถหน้าเลยเหรอ
สมมุติสมมุติของเล่นไง
อ๋อ
รถแทรกเตอร์
โอเคครับรถแทรกเตอร์ของเล่น
แล้วทำไมวันนี้แต่งตัวน่ารักจัง
อ่า โอ้ยใช่
อุ้ยเป็น
วันนี้จะแบบใส่เอี๊ยม
เป็น เยี่ยม
เป็นคอนเซ็ปต์ของวันนี้เลย
เป็นคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์วันนี้แบบใส่เอี๊ยม
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์เตรียมคู่อย่างนี้เหรอ
เอี๊ยมคู่น่ารักน่ารักน่ารักไหมครับ
ใช่ครับ น่ารักไหมครับ
น่ารักไหมถามใคร
ถาม
ถาม
พี่ๆครับ
ถึงกับมีการ
<coughs> ใช่ฮะ
อ่ะก็ถือว่าได้แบบว่ามาเจอแฟนๆอย่างใกล้ชิดเนาะเป็นความพิเศษอ่ะค่ะ
ครับใช่
ครับ
ครับ
จากนี้เราค่ะได้ข่าวว่าคู่คืองานแน่นๆอีกเหมือนกัน
ครับ
ถ้าได้ข่าวว่างานแน่นไหมถามว่า
อุ้ย
เออ
บอกว่า
รู้ตัวหรือเปล่าว่างานแน่น
ถี่ขึ้นดีกว่า
ถี่ถี่ขึ้นดีขึ้น
ใช่
อุ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ๆงานอาจจะไม่ทุกวันแต่เจอกันทุกวันไหม
เจอกัน
อุ้ย เจอบ้าง
เจอเจอกันบ่อยครับช่วงนี้เจอกันบ่อยเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เตรียมสำหรับการขึ้นแฟนมีตด้วย
เอาเจอกันบ่อยช่วยเจอกันบ่อยเจอกันบ่อย เออ ใช
อ่า
่
ซ้อมนู่นนี่
แล้วก็ เมื่อวานก็เพิ่งถ่ายกิมฟ้าตอนพิเศษจบไปด้วย
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือพูดได้ทุกอย่างแล้วเนาะ
ใช่ ครับ
อุ้ยน่าจะได้นะครับ
ไม่แต่ถึงแต่แต่ถึงไม่เจอกันทุกวันรู้ใช่ป่ะป๋อรู้ใช่ป่ะว่าตีตีออกงานคนเดียวก็คือเรียกหาพี่ป๋อทั้งวันเหมือนกัน
น่าจะได้นะฮะ เออ
เออผมเห็นปกคลิป
ทั้งทริปเหมือนกันเออ
ผมเห็นปกคลิปเขาวที่แล้วอะไรนะตีตีเรียกหาพี่ป๋อเอ้ยเมื่อกี้ปกคลิปเขาวที่แล้วคืออะไรนะครับตีตี
ตีตีเออนั่นแหละแถวๆนั้น
บอกว่า บอกตีตีบอกว่าจริงๆไม่ได้เหงาแต่ไม่ต้องการพี่ป๋อเหมือนกันอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ
อุ้ยแต่ผมเห็นผมเห็นปกคลิปแล้วตลกมาก
เออ
ใช
เออวันนั้นดูงอแงอยู่เหมือนกันนะดูเรียกหาพี่ป๋อได้เห็นใช่ไหมว่าเขาพี่เห็นมีแฟนคลับตัดไปด้วยพี่ป๋อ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 
่
โอ้ยใช่ครับผมผมไปต่อไปอยู่ไปไปไปต่อแอคนั้นอยู่
นี่ไงพอ พอมีเขาสัมได้เราก็จะไม่ไม่พูดเร็วไม่ไม่รีบไม่รีบ
ไม่เรียกอ๋อ
อ๋อ
ใช่
ก็คือ
เสริมสร้างความมั่นใจ
ไม่อยากไม่อยากออกงานคนเดียวต้องมีพี่ป๋อด้วย
ใช่ ใช่เป็นกำลังใจให้กันนะ
เราจามบ้างไหมเราจามบ้างไหม
อุ้ย
เออวันนั้นจามไปกี่รอบ
เวลาไม่ได้อยู่ด้วยกันจามบ้างไหม
เออมันพี่ก็ว่าพี่อาร์มจามทั้งวันเลย
อุ้ยมันก็มีแบบเวลาตีลงลงรถตู้เสร็จงานปุ๊บอุ้ยทำไมจามตลอดเลย
อืม อ๋อ
เออ
เออก็คืออะไรฝุ่นเยอะ
อุ้ย
<laughs> ครับ
อ่าแล้วเวลาเราไม่ได้ออกงานกับน้องอะไรเงี้
ครับ
เออ
ครับ
เออ
ยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างโอ้ที่จริงวันนั้นวันนั้นคือตอนแรกอ่ะจะไปด้วยเหมือนกัน
อืม
อ่า
งานงานนั้นอ่ะที่ตี่ไปคนเดียวแต่ว่า
ใช ติดงานมหาลัย
ใช่ติดในมหาลัยเพราะว่าตอนนั้นคือแบบล้นมากแบบไฟล้นมากคือแบบ
ช่วงนั้นคือโทรศัพท์เข้าโทรออกโทรเข้าเพราะว่าแบบต้องทำงานกลุ่มใช่ไหมของอาจารย์อืม
ใช่ใช่ต้องทำงานมหาลัยครับ
เออทำไมเรารู้ขนาดนั้น
ไม่เราตอนตอนเขาทำงาน <laughs> เขาก็โทรหาเพื่อนอะไรแบบนี้ไงครับ
อ๋อนึกว่าตอนทำงาน
เออ
อ๋อโทรหาเพื่อน
นึกว่าตอนทำงานอยู่ด้วยกันก็เลยรู้ว่าเขารับโทรศัพท์ตลอดเวลา
ใช่ใช่ไง <laughs> จะทำงานอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อ่าอ่ะใกล้จะวันเกิด
ครับ
อ่
แล้ว
อ่
า
เออเป็นไงพี่เข้าตรงประเด็นเลยไหม
า โอ้ย
อุ้ย
ใกล้วันเกิดแล้วคือ
เออใกล้วันเกิดใคร
ใกล้วันเกิดตีตีแล
กี่ขวบค้รับ
ว ยี่สิบขวบครับ
เฮ้ย
อืมเขาเป็นแบบ
อ่า
bye bye น้องตีแล้วเฮียตี
อ๋อ
ใช
มาแล้ว
่
โอ้ยเฮียตีเหรอ
พี่ตีเหรอเฮียตีเหรอ
ก็ บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับวันที่ยี่
อ่า
เขาไม่ได้บรรลุกันสิบแปดหรอเขา
วันที่ยี่สิบเก้า
อ่ะ
บรรลุตั้งแต่
ยี่สิบ
ยี่สิบใช
ยี่สิบ จริงเหรอ่ พอดีป้าเลยมานานแล้ว
จริงๆเมื่อกี้ทางเฟรนลี่มีเขาก็แบบให้พี่ป๋อเอาเค้กให้
อ่
อ่
ด้วย
อ่าใช
ขอบคุณครั่
าน่ารัก
บใช่น่ารักมาก
อ่า
อ่าวันนี้จุดเทียนให้แล้วก็
อืม
Happy Birthday ให้อืม
ใช่เขาร้องเพลง Happy Birthday to you ครับผม
น่าจะเป็นปีแรกที่น่าจะอาจจะได้อยู่ด้วยกันไหม
ใช่ครับเป็น
เรียกว่าเป็น
เป็นเค้กก้อนแรกที่ให้
อ่า
ไม่เป็นเค้กก้อนแรกที่ที่แบบถือให้
อ่า
ร้องเพลงให้ใช่
ใช
แล้วจะมีก้อนที่สองในวันเกิดไหม
่
อืมอืม
<laughs> เอ้ย
อันอันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องต้องรอดู
ก็ต้องรอดูใช่เพราะวันนั้นวันเกิดตีก็เหมือนเขา
ต้องรอลุ้น
เพราะว่าวันนั้นมี
กี่หมื่นฟ้าตอนพิเศษใช
กิกิมันฟ้าตอนแรกด้วย
อ๋อเห่รอเออ
ใช่
ทุก
หมายถึงว่าอะไรเป็นตอนพิเศษ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้านี่ก็คือตอนเช้าตีไปงานวันเกิด
อี พีแรก ตอนเช้าตีไปงานวันเกิดแต่ว่าแบบ
อ่า
อาจจะเสร็จประมาณเที่ยงกว่าบ่ายโมงอะไรเงี้ยครับ
อืม
พี่ๆเขาก็ต้องอาจจะต้องไปเตรียมตัวกันแล้วอะไรอย่างงี้
ใช
อ่
่
ใช่
าแต่ว่าตอนเช้าก็ว่างป๋อก็ว่าง
อุ๊ยยังยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ใช่ใช่ใช่
plan วันนั้นเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เออพูดอย่างนี้ที่ไรเห็นอยู่ด้วยกันทุกที
เออแต่ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ แต่ใกล้แล้วนะ
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวก็ต้องรอดูวันนั้นก่อน
เออ เตรียมของขวัญยัง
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 เฮ้ยยังไม่เตรียมเลยครับ
อ่ะยังไม่เตรียม
แค่นี้
ยังไม่เตรียมยัง
request
ไม่
ไม่เตรียม
ยังเราเรา request ยัง
เป็นไรแต่ว่าแต่ว่าถ้าถึงเขาจะให้หรือไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแค่แบบปีนี้ก็มีพี่ป๋อแล้วอะไรแบบนี้
อืม
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ามีหมายถึงว่ามีมี partner แล้ว
มีพี่บอกเป็นของตัวเองแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อ
อ่า
ใช่เพืราะ
ม
ของขวัญไม่เป็นไร
วันเกิดปีเรายังไม่มี partner เลย
อ๋
อ่า
ใช่
ปีนี้มีพี่ป๋อ
อืม
อ
แล้ว
ใช่ครับใช่
อ่า
ดูพี่บอกยิ้ม
ปีนี้มีพี่ป๋อแล้วมีของขวัญหรือ
อืม
ครับ
ยังอ๋อปีนี้มีพี่ป๋อแล้วมีของขวัญหรือยังรอลุ้น
ไม่ก็ถ้าถ้าซื้อให้ก็ขอบคุณครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเลยจริงๆทุกคนใช่
เออ
อืม
แค่แบบทำงานด้วยกันก็แค่นี้มีความสุขแล้วครับ
อืม
ชื่นใจไหม
ขึ้นใจครับเพราะเพราะว่าปกติก็เออเราคุยกันบ่อยอยู่แล้วที่จริง
ใช่ใช่
อืมเมื่อเมื่อวานเราปิดกล้องปุ๊บเราก็เพิ่ง เพิ่งแบบเอออีโมนิดเออใช่ให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจกันให้กำลังใจกัน
อ่าให้กำลังใจกันแบบไหนคะ
ครับ <laughs> ให้กำลังใจกันแบบไหนก็ด้วยทางบทสนทนาและคำพูดครับก็บอกว่าเออพี่ป๋อสู้ๆนะแบบ
อ่าอ่าใช่เออ ใช่สู้
เรื่องนี้แบบขอบคุณพี่ป๋อมากที่แบบช่วยหลายๆอย่างมากๆช่วยแบบช่วยบอกช่วยสอนช่วยให้ความมั่นใจช่วยแบบช่วยเลยช่วยแบบเรียกว่าช่วยเลยจริงๆ
ๆ
ก็เรียกว่า
ใช่
อืม
มีพี่ป๋อก็คือทำให้เราแบบสบายใจไปทุกเรื่อง
ใช่ครับ
อืมผมผมว่า
แล้วพี่ป๋อมี
ผมว่าแบบมันมันมีกันและกันแล้วมันรู้สึกว่า มั่นใจขึ้นแล้วกันเหมือนแบบมันเป็น
อืม
ทำไมอะทำไมทำไมถึงมั่นใจขึ้นเวลามีแบบคนข้างๆเป็นน้องตี
แบบมันเหมือนแบบเวลาเออ เหมือน cheer up กันมากกว่าเวลาเราไม่มั่นใจอะไรเขาก็เลยบอกว่าเออเราเก่งแล้วอะไรเงี้ยอืมผมก็จะบอกน้องเหมือนกันว่าเออเก่งแล้วทำได้
ใช่
อะไรมันก็จะแบบโอเคมั่นใจแล้วทำได้เต็มเต็มที่ขึ้น
อืม
อืมแล้วติตีอะ
ก็เหมือนกันครับเพราะว่าเตียส่วนตัวเป็นคนไม่มั่นใจไม่มั่นใจมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีแบบพี่ป๋อหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะคอย cheer up ตลอดเหมือนกันใช่
อันนี้เราเป็น partner กันมากี่เดือนที่เป็น official มากี่เดือนละ
โห
ประมาณสี่เดือนปะ
ประมาณ
อุ้ยสี่เดือนเองเหรอ
สามเดือนสี่เดือน
ประมาณสามประมาณสี่เดือน
โอ้เหมือนเหมือนนานเหมือนกันเนาะเหมือนแบบว่าเราเหมือนทุกคนจะเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันแบบ
ใช่ ดูอ่าดูแบบดู
เยอะอยู่
อืม
สนิทกันเร็วอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็แบบหมายถึงว่าเวลาเวลามีงานเสร็จงานอะไรเงี้ยตีชอบแบบไปบอกเขาว่าเออแบบเก่งแล้วอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าไม่ไม่อยากไม่อยากให้ไม่อยากให้เครียดนะ
อ่า
อืม
อ๋อใช่เวลาเวลาแบบจบงานอะไรเงี้ยแบบบางงานตีก็จะไลน์มาตอนคืนว่าแบบเออวันนี้เก่งมาก
ใช่ ใช
เอ้ยน่า
่
เออ feel feel นี้
รัก แล้วเวลาพอเราได้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็แบบเออเราก็ happy ผมก็เลยบอกบอกตีว่าแบบเออเก่งมากเหมือนกันแล้วก็เขียนแบบ แล้วแต่แล้วแต่งานเขียนไม่เหมือนกันอะ
ใช่
นั่นแสดงว่าเราก็เป็นพลังบวกซึ่งกันและกัน
ใช่ฮะ
อืมครับ
เนาะถ้าแบบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต่อให้เราแบบไม่ได้มาทำงานร่วมกันเราก็ยังส่งกำลังใจให้กันแบบ
ใช่
ก็คือติดตามกันมาตลอด
ก็มีแบบ
อ่าก็ก็คอยดูอยู่อืม
ขนาดวันนั้นวันที่ไปดูหนังเขาก็ยังแบบมีเวลาทักมาแซวแซวบ้าง
หมายถึงพี่บอก
วันวันที่ดูละครเวทีอะใช่พี่ป๋อ
นี่เขาขี้อวดเหมือนกันเนาะเขาขิงเก่งเหมือนกันเนาะ
เออ
ไม่ใช่หมายถึงว่าก็นี่ก็ยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างว่าเขาเขาก็มาแบบทักมาแซวบ้างอะไรแบบนี้
<laughs> เฮ้ยเราเล่นเราเล่นเราเล่นอ๋อ อ๋อโอเค
ครับ อืม
ยังเขินกันอยู่ไหม
ก็มีมีบ้างครับมีบ้างเขิน
เขินนะเขินบ้างบ้างบ้างครับเวลา
อะอะไรอะตอนไหนที่ทำให้เราแบบเขินอะไรเงี้ย
ตอนตอนเข้าซีนแล้วกันครับเข้าซีนเข้าซีน
ตอนเข้าซีนตอนเข้าซีน
อืม
แบบบางบางครั้งแบบบทมันก็ฮอปไง
ใช่
มัน <laughs> เราก็ฮอปไปด้วย
<laughs> หมดแล้วก็ฮอป
คือแบบเอาจริงบางครั้งเราก็
เออเออเออ
เพราะในในแบบหมายถึงว่าบทสนทนาในชีวิตจริงเราแบบไม่ไม่ได้ฮอปแบบนั้น
ใช่ใช่
แต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่า
อ่า
เราแค่ เราแบบพอพอในซีรีส์มันแบบ
มันชอบมาก
มันฮอปมากมันฮอปมาก
คือมันฮอปมากแบบ เราเราเราอ่านบทครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่ะ
อืม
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 อยากเห็นตีตีฮอป
หมายถึงฮอปมีใช่ไหม
ยังไงนะ
คือ เอาจริงๆท่าเนี่ยแบบต้องพูดไหมพูดได้ไหม อ่าพูดได้ก็คือตั้งแต่มันมันเริ่มจากมันเริ่มจากตอนที่เราไป react กันที่ออฟฟิศ
อ่ะ
อ๋อ
แล้วแบบเหมือนตีไม่เคยไม่เคยเห็น moment ของรุ่นพี่
อืม
แล้วแบบเหมือนเราเห็นแล้วแบบเราเห็นเขาจริงๆแล้วแบบเราเขิน เออเราก็เลย
อ่
<laughs>
แบบอย่างงี้ออกมาอะไรอย่างงี้ใช่
าฮอป ท่าฮอปท่าท่าฮอปประจำปะ
เออมันมันมันก็เลยกลายเป็นท่านี้ออกมาเลย
อ่า
อืม
แล้วของพี่ปอฮอปยังไงฮอปยังไง
ผมก็ฮอปตามตีนั่นแหละเพราะว่าเพราะว่าเพราะตีเป็น original ไงครับแบบ
อ่
อืม
เออ
าก็ไปฮอปไปด้วยกัน
ก็ก็เลยแบบโดนแซวเลยโดน
ใช่ครับ
อืม
แกล้ง
อ้าวแล้วอย่างนี้ด้วงล่ะ
ด้วงเหรอ
เออจะยังเขินกันอยู่ไหม
อืม
ตีว่าเขิน
แล้วมันมวลความน่ารักมันเยอะมากเลยนะเรื่องเนี้ยแบบแค่แบบเออตัว
อ๋อใช่ใช่
แต่ว่า
pilot อะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นด้วงนี่น่าจะเขินมาก
ทำไมอะมันไหลฮอปเลยเหรอ
มันแบบ
หุยด้วงเขาแพรวพราวมาก
เออ แล้วแบบมันมันมันแบบพูดว่าไงอ่ะมัน คล้ายเราดีกว่า
อ๋อใช่เพราะรู้สึกเป็นรู้
มันคล้ายบทอ่ะ
รู้สึกว่าบทเป็นค่อนข้างเป็น character เราอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือตามจีบ
ด้วย <laughs> หมายหมายถึงแบบ
หมายถึงด้วงตามจีบฉิน
เออ
หมายถึงหมายถึงแบบ
ใช่ไหม
นิสัย character ไม่ใช่ character
อ่าเว้ยขอโทษที่คิดไปเอง
โอ้
<laughs> ได้ครับ
เออเป็นยังไงบ้างตอนถ่ายเพราะว่าพี่ว่าน่าจะหลายฮอปอยู่
อืม
อุ้ย
เพราะว่าแค่ pilot ทุกคนก็ฮอปนะเออ
เอาหอบหอบ
คือตอนถ่ายตอนถ่ายรู้สึกว่าสนุกมากเลย
<laughs>
นี่คืออะไรว่า ต้องนั่งนึกถึงซีนอะไรอยู่แน่เลย
ไม่นึกไม่นึกแต่แต่ฮอปไง
เออ
หึ นี่อ่ะตอนถ่ายทำไมนะ
เออยังไงอ่ะยังไง
ตอนถ่าย
ไม่ไม่ตอนถ่ายถ่ายด้วงอะ
อืม
ตลกเออ
มันเป็นมันเป็น
แบบ
comedy ไงใช่
ใช่ใช่เป็น comedy แบบเห็นตีแล้วตลกมากเลย
อืม
อืม
แต่ว่าก็ถ้าเป็นเรื่องเต็มเราน่าจะแบบทำให้มันออกมาเต็มที่ที่สุดครับใช่
อืมใช่ครับ
เพราะในเรื่องเขาคือพี่ป๋อเขาฮอตมาก
อืม
อุ้ย
เขาฮอตมากแบบมีแต่คนตามจีบเงี้ย
ตี
เออ
เออ
ก็ฮอตเหมือนกันครับอะ ตีฮอตเหมือนกันในเรื่องอ่ะ
อ๋อในเรื่องไงเออเราเราก็เลยไปตามจีบเขา
ใช่
อ่าแต่ก็คือแบบว่า
อืม
pilot ก็คือไปไวมากวิวแบบ
อืม
คนพูดถึงเยอะด้วยเออ
อุ้ย ขอบคุณมากเลยครับ
จริงๆต้องขอบคุณขอบ
เปิดกล้องพรุ่งนี้เลยไหม
โอ้ย
ไม่ทุกคนอยากดูไงเออ
อุ้ยแต่ว่าเอาเอาจริงเรื่องเปิดกล้องนี่ก็อีกอีกไม่นานครับอีกไม่นานอืม
อ่า ครับ
ปีนี้
พูดพูดได้แล้วใช่ไหม
พูดได้แล้วครับพูดได้แล้ว
พูดได้แล้วพูดได้แล้ว
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าที่เคยพูดไปแล้วว่าเออไม่นานเกินรอแน่นอน
ปีนี้
อืม
ปีนี้ครับ
เดือนหน้า
อุ้ย
อุ้ยมันจะเร็วไปหรือเปล่า <laughs> เดือนหน้า
<laughs>
เออ
อืม
ใช่ไหมก่อนสงกรานต์เหรอ
อุ้ย
อืม
อันอันนี้ยังบอกไม่ได้ว่าว่ามันประมาณเดือนไหนแต่ว่าอีกไม่นานครับอีก
ประมาณเมื่อไหร่
แต่
ใช่
ไม่นาน
น่าจะก่อนคริสต์มาสนะพี่ว่า
แม่ โอ้ยอันนี้
อุ้ย คริสต์มาสก็คือปลายปีแล้ว
อันนี้ก็ต้องรอ
อันนั้นออละอันนั้น
อาจจะแบบภายในปีนี้แบบแต่ว่าสามสิบเอ็ดธันวา
อ่
อ่
อ่า
า
าตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้า
อะไรไปเขาดาวหรอไปเขาดาวหรอ
เออ <laughs>
เออ
เออ
อืม ครับ
ครับ
<laughs>
อ่ะมาวนมาที่กี่หมื่นฟ้านิดนึงละกันเพราะ
อ่า
ได้ครับ
เพิ่งเพิ่งถ่าย อี พี พิเศษเสร็จไปแล้ว
ใช่
ครับ
ก็เดี๋ยวมีดูกับแฟนๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับวันที่ยี่สิบเก้าครับ
อืม
อืมเป็นไงคะกับ
เฮ้ยวันที่เก้าคือวันเกิดไง
ใช
ด้วยแล้วก็
วันเกิดด้วย
่
เออ
ก็เลยแบบตอนเย็นก็เลยไปงานกี่หมื่นฟ้าด้วยเลย
อืม
อืม
ใช่
อันนั้นมันตอนถ่ายทำปิดกล้องมาแล้วยังไงจากแบบที่ปิดไปตอนภาคปกติแล้วก็ อี พี พิเศษอีก
อ๋อคือ เอาจริงเราก็ห่างหายจากตัวละครมาแบบหลายเดือนอยู่
อืม
อืมได้กลับมาเข้าเป็นแบบตัวละครพันเลียบใกล้ใจก็รู้สึกคิดถึงมากๆเลย
คิดถึงนะ
อืม
แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ แบบ ไม่ได้เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์แบบโตขึ้นมาหน่อย
อืม โตขึ้นมานิดนึง
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศกองว่าแบบรู้สึกดีอ่ะรู้สึกอบอุ่นมากครับ
อืม
อืม
เหมือนแบบ
ใช่
เหมือนทุกตัวละครมารวมกัน หมายถึงแบบเด็กๆอ่ะ
อืมเหมือนแบบกลับมา reunion อะไรเงี้ย
อืมรุ่นแก๊งแก๊งรุ่นพี่แก๊งรุ่นน้องอะไรเงี้ยแบบเหมือนมา
อืม
อืม
อยู่ด้วยกันเรารู้สึกว่าเออมันสนุกมันมีความสุขอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม คู่ของเราในภาคพิเศษจะเป็นยังไงคะ
อุ้ย จะฮอปหรือเปล่า
จะฮอปหรือเปล่า
เออ
ก็ต้อง พี่ๆแบบมีแฟนๆทุกคนก็ต้องรอดูเลย ว่ามันจะฮอปแค่ไหน
เออ
อืม อาจจะไม่ใช่แค่คู่เราที่ฮอปอาจจะมีแบบคู่อื่นคู่อื่นก็
เออ
ไหนไหนไหน spoil เป็นท่าหน่อยสิคู่อื่นฮอปยังไง
ก็
อืม
เนี่ย แบบ อย่างนี้เลย
เออ
นี่
ฮอปเข้มเลยเหรอ
ฮอปเข้มเลยฮอปเม้มแบบเจ็บปาก
ดูเอออ่ะ โอลิมป๊อป
อืม
โอ้โอลิมป๊อปโอลิมป๊อป
โอลิมป๊อป
แข่งไหมแข่งแข่งด้วยไหมคะ
ไปครับ
ตอนนี้รายชื่อ
ตอนนี้ยังยังยังไม่
ไม่มีไม่มีแข่ง
แต่ว่าอยู่อยู่คนละ
คนละส
อยู่คนละสีอะครับใช่ครับ
ี แต่ว่าน่าน่าจะไม่มีรายชื่อแข่ง
อืมน่าจะไปแบบร่วมงานใช่
อ่าแต่ว่าไปเชียร์ทั้งคู่เหรอทั้งคู่เลย
ใช่ครับ ทั้งคู่เลย
อ่าฮะ
อืม
ถ้าถ้าเกิดแข่งเราอยากแข่งอะไรอ่ะ
หุยถ้าอยากถ้าแข่งอยากแข่งอยากแข่งบาส
เอออยากแข่งบาส
จริงเหรอ
ใช่
เพราะว่า
แต่อยู่คนละทีมกันนะ
อุ้ย
ได้
ได้ครับ เจอเลย
อืม
<laughs> อย่างน้อยก็อยู่ในงานเดียวกันเนาะ
อืมใช่อย่างน้อยก็อยู่ในสนามเดียวกัน
เออ
เลี้ยวตลอด
เออ <laughs> ใช่ครับแต่ก็นั่นแหละหมายถึงว่าเราอยู่ทีมตีอยู่ทีม
<laughs>
Blue Devil
ใช่พี่อยู่
ใช่ Orange Monster เออ
Orange Monster อืม
อ่า
อยู่คนละทีมแต่ว่าตอนนี้เราก็
ทำไมถึงเป็นบาสอ่ะ
นั่งเชียร์
ก็ชอบเล่นบาสด้วยกันทั้งคู่เลย
ชอบเล่นบาสชอบเล่นบาส
แสดงว่าเราก็เคยมีเคยไปเล่นบาสด้วยกันแล้ว
ครับ คือคือที่จริงอ่ะเราเราเคยเล่นบาสตอนถ่ายไพลอตด้วงกับเธอ
อ่าตอนถ่าย
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าตอนนั้นก็ แบบย้ายโลพอดีเราก็แบบเออพักมีเวลาพักกินข้าวนู่นนี่บ้างเราก็เลยแบบ
เออเล่นเล่น
ระหว่างรอเราก็เลยเล่นบาสกัน
ใช่
อืม
เล่นกันสองคน
เล่นกันสองคน
เล่นกันสองคนอ่ะ
เอาบาสเขามีเขาเล่นกันสองคนเหรอ
เออ
ปกติเขาเล่นเป็นทีมแต่ว่าตอนมันมันมีแค่สองคนในซีนที่จะต้องย้ายย้ายโลพอดีเราก็เลยก่อนตอนพักเที่ยงเราก็เลยไปเล่นด้วยกัน
ได้
ตอนพักเที่ยงก็มีคนอื่นก็น่าจะพักด้วยนะ
อ๋อ
อุ้ย
แล้วคนหนึ่ง
พาฮอปตลอดเลย ไม่คนอื่นเขาแบบ ไปกินข้าวกันแต่ว่าคือคือตอนที่เราถ่ายอ่ะเราเราก็อยากเล่นไงแต่ว่าเราขยับเยอะไม่ได้ไงเราก็ต้องแบบไปตามบทเนาะ
เออ เออจริงเราเราก็เล่นเยอะมากไม่ได้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหน้า
อ่า
เดี๋ยวหน้าโยมอะไรเงี้ย
makeup โยมเดี๋ยวทีม
อืม
makeup เขาก็มาบอกเราว่าเออเราแบบเล่นเยอะไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ไ
ใช่
อ่า
ด้
ตอนพักก็เลยสักหน่อย
เออ
ก็เลยจัดเลย
ก็เลย
อ่า
เล่นได้นิดนึง
ก็เลยเล่นบาสกันสองคน
ใช่
อืมนึกว่าปิงปอง
โอเค
อ่ะเพลงหน่อยดีกว่า
เพลง
เพลงเหรอครับ
เออเพลง
อ๋อเพลงประกอบกี่หมื่นฟ้า
ใกล้ใจเหรอ
ใกล้ใจ
อ่า
ครับก็เป็นชื่อของคนใกล้เลย
ไม่สิ่งที่อยากรู้คือ
ครับก็
วันนั้นน่ะ ถามถามทุกคนตีตีเขาก็ไม่
อ๋อ
spoil ไงบอยแบนด์เดียมีบอยแบนด์
บอยแบนด์บอยแบนด์
เออ
วันนั้นอ่ะ พี่เขาถามว่าอ่ะบอยแบนด์เป็นไงบ้าง
มีใคร
อืม
มีใครบ้างตีก็ตีก็ตอบว่าตีไม่รู้จริงๆเพราะเราเราไม่รู้จริงๆไง
เออพี่เลยมารอถามป๋อ
เออ
เออพี่เขาเลยอยากถามพี่ปอ
เฮ้ยอ๋อแล้วเราจะมีบอยแบนด์ด้วยเหรอ
อ่
อ่ะ
พี่ป๋อ
า
พี่ปอพี่อยู่พี่ไปใน line up ปะ
ไม่เนียนไม่เนียน
พี่ป๋อเธอไป
เนี่ย
line up หรือเปล่า ไป line up หรือเปล่า
บอยแบนด์เหรอครับยังไม่รู้อะไรเลยครับ
เออ
คือเอาเอาจริงๆอ่ะไม่รู้จริงๆนะ
เฮ้ยแต่เงาว่ะเธอว่าใคร
อืม นางเงาครับผมว่า
เมาสิ
เท่าเท่าที่ที่ที่แฟนที่ที่พี่พี่แฟนคลับเขาเดากันนะนั่นมันจะเป็นแบบ ใครก็ไม่รู้
อืม
มีพี่ป๋อไหม
ติว่าในเงาอ่ะในเงามีหรอ
ในเงาไม่แน่ใจไม่เอาจริงนะเอาคือเอาจริงแบบเอาจริงๆเลยอ่ะเราไม่รู้ว่าอันอันไหนคือเงาใครเลยอันเอ้ยอันนี้ผมไม่ได้พิรุธนะแต่ว่าอันอันนี้พูดจริงๆเอาจริงๆแบบ
เอาจริงๆคือไม่รู้จริงๆนะครับทุกคน เออ คือไม่รู้เลยจริงๆแล้วก็ นั่นแหละก็ถ้าเป็นใครมันก็ต้องอยู่ที่ การตัดสินใจของผู้ใหญ่
ใช่ครับ
บอสเหรอบิ๊กบอสเห
ใช่อยู่ที่
ใช่ครับ
รอ
Big Boss นะครับ
อ่า
Big Boss
เมื่อไหร่เฉลยเนี่ยเมื่อไหร่เฉลย
อืม เมื่อไหร่เฉลย
อืมอยากรู้เหมือนกันนะ
ใช่ครับผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เราคือเห็นเงาแล้วเดาไม่ออกเลยใช่ป่ะ พี่ว่าน่าจะมีพี่ออฟแหละดูทรง
คือมันมีแบบ ครับคลับคล้ายคลับคลา
ผมว่าน่าเอ้ย ใช่ครับ
ใช่ไหม
พี่ออฟเลยเหรอ
พี่ออฟแล้วก็คูก้า
พี่ออฟ
โอ้คูก้า
พี่ออฟคูก้า
ถูกถูกถูก
ก็คือ
เพราะครั้งที่แล้วโทมัสบอกพี่ว่ามีพี่ออฟ
โอ้
พี่ออฟเป็น main vocal
อืม
โอ้
พี่ก้าเป็น main rap
เอ
อ่า
เออ
อแล้วป๋อเป็นเป็นอะไร
ฮะ ผมผม เออ
<laughs> ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ว่ามีใครบ้างเลย
อ่า
เออ
เออไม่รู้
อ่า
อืม
รอลุ้นแค่นี้แหละเดี๋ยวน้องรอดูอืม
รอลุ้นรอลุ้น ติเอาจริงๆเอาจริงๆติก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีใครบ้าง
อ่าอ่ะถ้าให้ตีเลือก
จริง
มีใครบ้างบอยแบนด์
ถ้าให้ถ้าให้ติเรื่องนะ
อืม
อืม
ถ้าติเป็นพี่ออฟติโซโล่ ถ้าถ้าติเป็นพี่ออฟติจะเอาเป็นพี่ออฟโซโล่
เพราะอะไรเพราะอะไร
เอา
เพราะว่าเป็น all rounder อยู่แล้ว
อ่า
ใช่เพราะว่าพี่ออฟเป็น all rounder
นึกว่าเหมือนอีกคู่หนึ่งว่าหารน้อย
visual rap vocal
คือคือที่พี่ออฟแบบเอาเงาหกคนนี่คือเอารูปตัวเองตอน
ใช่
อ๋อ
ตอนใช่เอาเอามาใส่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 
แบบเนี่ยโพสต์หนึ่ง โพสต์หนึ่ง
<laughs> ใช่
แล้วก็โพสต์หนึ่ง
ว่า
แล้วก็แบบโพสต์หนึ่ง
ขอโทษนะครับ <laughs> วันที่ถ่ายโปรไฟล์อ่ะวันที่ถ่ายโปรไฟล์บ้านดูมันดีพี่ออฟอาจจะแบบรอทุกคนกลับแล้วแบบถ่ายเอง
เออ
ใช่ไหมล่ะแล้วก็รอเอาเงา
นั่นดิเพราะเราก็กลับก่อนไง
เออแล้วก็รอเงาตัดใช่ อาจจะเป็นโทษนะฮะถ้าถ้าพี่ออฟมาดูติพูดเล่นนะ
เออ เออ
นะครับ
พี่ไม่ตัดออกเลยนะ
อุ้ย
อุ้ยตัดออก
พี่ป๋อเมื่อกี้นี้มีเงามีเงาหลายโพสมากเลยของพี่ป๋อของพี่ป๋อโพสท่าไหนอยู่
ครับ ครับ <laughs> โอ้ยผมผมยังไม่รู้เลยครับว่ามีใครบ้าง
แล้วแล้วป๋อแล้วป๋อว่ามีใครบ้างดีถ้าถ้าเป็นป๋อป๋ออยากให้มีใคร
ผมว่า
อ่าแล้วพี่บอกอยากให้มีใครบ้าง
เอออยากให้มีใคร
อยากให้มี
ก็ต้องมีพี่ออฟอะเนาะคนหนึ่งคน
แล้วก็มีมีมีพี่ก้าเนาะ
เออใช่ติก็ว่างั้น
เอาจริงจะขาดสองคนนี้ได้
ดูโอเหรอเมื่อกี้เป็นโซโล่วันนี้เป็นเป็นดูโอ
ใช่ครับดูโอ
อ่านั่นแหละรอบนี้อาจจะเป็น
ออฟกากาออฟ
เอ่อดูโอ
เก้า
ไม่ไม่หมายถึงว่ามันเป็นเป็นดูโอเป็นดูโอ
เป็นดูโอเป็นดูโออาจจะมีหกคนแบบเงาข้างบนอาจจะเป็นพี่ออฟเงาข้างล่างอาจจะเป็นพี่ก้า
เออ
เออ
แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่ เอามาตัดใส่กันเอง
อืมใช่เออ
น่าคิดเออติก็ว่า
น่าสนใจนะ
เดี๋ยวเราลองไปเราลองไปเสนอพี่ออฟดู
งั้นแหละ ลองเสนเสนอ
อุ้ย
เสนอไปไงว่าบอยแบนด์จะมีใครบ้าง
อ๋อถ้าถ้าสมมุติต้องลองเสนอใช่ไหม
อุ้ย
เออว่าเป็นพี่ออฟกับคุณก้า
เออจริงติว่าติว่าก็ดีนะครับถ้าเป็นพี่ออฟกับพี่ก้า
อืม อืม
แต่ว่าทุกคนก็ชอบเวลาเราแบบ on stage นะ
อ่า
โอ้ยชอบเหมือนกันครับ
จริงๆพวกเราสองคนก็ชอบเหมือนกันเวลา
ชอบอะไร
<laughs> เวลาร้องเวลาเต้นไงก็ชอบเวลาขึ้น stage
ชอบ ชอบเวลา
เราฮอปกันเองไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เวลาขึ้น stage มันมันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าอืม
ใช่
ด้วยความที่พี่บอกเขาแบบเหมือนกับไอ้นี่เวทีมามาก่อนอะไรเงี้ยเขาสอนอะไรเราบ้างเคล็ดลับ
อ่า เคล็ดลับเหรอ
อืม
เขาก็ไม่ค่อยสอนนะแต่ว่าแบบพอเราสังเกตเขาเวลาเขาขึ้นเวทีเขาจะสวมร่างเลยเขาจะ act เลย
ฮะ
เขาจะ act เลย
อ้าว
เวลาเขา act เขาจะแบบ
โอ้ย
เฮ้ย
พี่ไม่ค่อยแอคเท่าไหร่
เออเออนะเวลาขึ้นเวทีเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะเก๊กๆเขาจะ act ปุ๊บอย่างนี้เลยใช่แล้วก็ดูเขาแล้วก็เอามาใช้
อ่า
ใช่ฮะ
อุ้ย
แต่แต่ดูแล้วเราสองคนจากวันแรกที่ที่ประกาศแล้วก็แบบเหมือนเหมือนมาสัมภาษณ์ครั้งแรกอะที่คู่กันนะกับวันนี้มันต่างกันเยอะมากเลยนะวันนี้ดูสนิทกันแบบสนิทสบายใจอะอยู่ด้วยกัน
หรอ
อ๋อก็คือแบบเอาเอาจริงตีก็เป็นแบบน้องชายที่แบบสบายใจอยู่แล้วแบบเป็นเพราะว่าเราเราก็คุยกันแบบเรื่อยๆเราเจอทุกวันด้วยอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ช่วงนี้เจอเจอกันบ่อย
เจอกันทุกวัน
เออ <laughs> เจอกันบ่อยเจอทุกวันเจอทุกวัน
เจอทุกวันเอาเอาทุกวันเลยด้วย
ใช่แล้วแบบมันก็อาจจะแบบด้วยคุยกันบ่อยเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่าง
อืม
ก็คุยกันทุก
งี้ใช่
อืม
วัน
ก็เลยสนิท
ใช่
อืม
กัน
มันก็เลยสนิทกัน
อ่ะโอเค
ใช่ครับ
ก็ฝากเลยดีกว่าฝากให้แบบว่าทุกคนติดตามเราทุกเรื่องเลยมีอะไรบ้าง
อ่า
อืม
อ่า
ครับก็
ครับ
ก่อนอื่นเลยถ่ายจบไปเมื่อวานก็ฝากกี่หมื่นฟ้าตอน special ด้วยนะครับ
ครับผม
วันที่ยี่สิบเก้านี้
ได้ดูแล้วดูพร้อมกันทุกคนเลย
ได้ดูแล้ว
ยี่สิบเก้า มีนานี้นะครับ
ใช่ครับในโรงภาพยนตร์
แล้วก็ แฟนมีตกี่หมื่นฟ้านะครับผมตอนนี้ก็กำลังซ้อมอยู่ด้วยครับก็วันที่หกเมษายนเนาะใช่ครับ
ครับ ใช่ครับ ครับจัดเต็มแน่นอนกำลังเริ่มซ้อมกันแล้ว
บอกเลยว่าพวกเรานี้ เลือกเพลงกันมา
อืม
แบบอย่างนี้เลยเต็มที่มาก
เต็มที่มากๆแบบเป็นสิ่งที่พวกเราก็อยากโชว์ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายเลย
อืม
ด้วงกับเธอไพลอตครับก็ฝากด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็หนึ่งล้านกว่าแล้วหมายถึงว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่านิดหนึ่ง
ก็หนึ่งล้านกว่า
อ่าหนึ่งล้านกว่าหนึ่งล้านกว่า
<laughs> หนึ่งล้านกว่าแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบ
อ่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยใช่
ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็แบบ ทุกคนแบบรอติดตามแล้วก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ
มีกำลังใจที่จะแบบเปิดกล้องเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอืม
ใช่ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
Friendly Me
ฝาก Friendly Me ด้วยครับ
โอเคค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
นี่คืออะไร
เออท่าท่า
วันนี้มีสามกล่องไงเขาซื้อแบบเป็นแพ็ค
อ๋อสามกล่อง
สามกล่อง
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะภาพถ่ายภาพหน่อย